ลาวลืมชาติ แสดงว่าอ้ายกินสินค้าที่นำเข้าจากไทย เสื้อผ้าที่นำเข้าจากไทย แสดงว่าอ้ายลืมชาติแม่นบ่
สาม
เอาอีกแล้วทุกคน ดราม่าบ่หวั่นบ่ไหวเนาะ ด้อยค่าประเทศตัวเอง โอ้โห เต็มไปเบิดเลย แล้วก็ด้อยค่าคนที่เขาขายของเนาะทุกคน แล้วก็ด้อยค่าแรงงานลาวที่มาเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านมื้อนี้เนาะทุกคนออนก็จะมาเว้าเรื่องนี้แหละนะ คือเนาะ อ่า ว่าเป็นหยังคือแบบมันจะมีแม่ค้าคนหนึ่งเนาะเขาเขาขายของทาง TikTok นี่แหละเนาะเขาก็ต้องเว้าภาษาไทยเว้าภาษาลาวปนกันแม่นบ่เพราะว่าภาษามันก็คล้ายคลึงกันเนาะทุกคน แล้วก็ยังบ่วายมีอ่าอ้ายคนหนึ่งไปคอมเมนต์ว่าลาวลืมชาติ คือเนาะ ออนนะแบบน่าสงสารเพิ่นเนาะทุกคนน่าสงสารหยังเพิ่นรู้บ่น่าสงสารที่เพิ่นบ่ทันโลกเนาะบ่ทันเปิดมุมมองใหม่ๆเนาะคือแบบ การใช้เฮาใช้หลายๆภาษาได้ถือว่าเฮาเก่ง ถือว่าเฮามีความสามารถ แต่อันนี้เฮาแค่เว้าภาษาไทยซื่อๆก็ยังถือว่าลาวลืมชาติแล้ว คิดได้จั่งใดเนาะตลกอีหลีออนสำหรับออนน่ะคำว่าตลกอีหลีเนาะคือแบบว่า ไปอยู่รูตัวใดอยู่แจตัวใดอยู่มุมตัวใดเดะเนาะคือหยุดจ้าหยุดหยุดจ้า คือนะ โลกนี้อะเขาอะคิดว่าเว้าภาษาอ่าอังกฤษเนาะภาษาไทย ภาษาจีน ไต้หวัน โอ แบบอิตาลีฮ่องกงอิหยังแบบมาเลเซียอิหยังประมาณนี้ เขาถือว่าคนนั้นน่ะ ที่เว้าไล่ได้หลายภาษาน่ะ ถือว่าเก่งเนาะถือว่าเป็นคนเก่ง ถือว่ามีความรู้แทนที่สิเออสาวอันนี้ขายของเก่งจั่งซั้นจั่งซี้แทนที่จะให้กำลังใจกัน แต่นี่เป็นคนลาวคือกัน หรือว่าเป็นคนประเทศอื่นก็บ่รู้เนาะมาด้อยค่าแบบกันเองนะ คือซื้อของก็บ่ได้ซื้อเนาะมีแต่คนไทยซื้อของเขา ให้ทิปก็บ่ได้ให้ทิปมีแต่คนไทยให้ทิปเขา ที่ออนเห็นในคลิปอะโอ้โฮเห็นแล้วแบบน่าสงสารเขาเนาะน่าสงสารคนที่ในอยู่รูกะปู คือออนเชื่อว่าคนลาวหลายๆคนน่ะ เปิดโลกกว้างแล้ว คือเข้าใจคำว่าเฮาขายของเฮาเฮ็ดงานเฮาต้องเว้าได้หลายๆภาษา ถือว่าเฮาเก่ง ถือว่าเฮาเป็นคนแบบอ่า ปฏิสัมพันธ์ดีเนาะคือเฮาเว้าภาษาเขาได้หั้นนะ อันนี้อิหยังคิดว่า เออเฮาน่ะเป็นคนขายชาติจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ แล้วนะทุกคนออนก็ยังมีคอมเมนต์เนาะเดี๋ยวออนจะขึ้นให้เบิ่งนะ มีคอมเมนต์บอกเนาะก็ยังแบบ คนในแรงงานลาวคือเก่าเนาะ อ่ะ อันนี้มันจะมีสามข้อนะ เดี๋ยวออนจะอ่านให้เบิ่งแล้วก็ออนจะมาเว้าให้ฟังเนาะแต่ละข้อมันมีหยังแหน่สำหรับออนนะ อันดับหนึ่งนะทุกคน คนลาวที่เฮ็ดช่อง YouTube โดยการเขียนภาษาไทย โตไทยคือพวกคนลาวขายชาติ โอ้ย คือออนอยากบอกเลยนะ ออนอยากกราบ ขอบคุณคนไทยเลยจ้ะ ขอบคุณคนไทย ขอบคุณทุกทุกคนเนาะ ที่ซัพพอร์ตออนเนาะ บ่ว่าจะให้งานการ บ่ว่าจะเบิ่งช่อง YouTube เนาะ เพราะว่าช่อง YouTube นี่คือเป็น ว่าจั่งใดอะ รายได้พิเศษของออนเนาะ รายได้พิเศษแล้วก็แบบเฮ็ดให้ออนได้แบบมีจุนเจือ เฮ็ดให้ออนได้มีชื่อมีเสียงในทางนี้หั้นนะ คือเป็นสิ่งหยังที่ดี ออนถามว่าออนเฮ็ดภาษาไทย เฮ็ดภาษาไทยเบิดเนาะ ออนเฮ็ดภาษาคิด เขียนคลิป ปกภาษาไทยเบิด ขอให้คนไทยได้อ่านได้เนาะ อ่า ภาษาลาวก็เฮ็ดได้บ่ ก็เฮ็ดได้ แต่เฮาชินกับการอ่านภาษาไทย ก็คล้ายๆแบบว่าเฮ็ดให้เฮาเก่งขึ้น ถึงว่าเฮาจะรู้อยู่แล้วภาษาไทยนะทุกคน เฮาก็มันก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งว่า เออ มันต้องเขียนจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ อิหยังประมาณนี้ แล้วเวลาเฮาเขียนบ่ถูก เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำนะ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ เฮ็ดอันนั้น YouTube เฮ็ดแบบเขียนภาษาไทยนี่ ออนบ่ได้คิดว่าลืมชาติเลยนะ ที่คนลืมชาตินะคือคนที่เว้าให้คนในประเทศเดียวกันเนาะ หรือว่าคนลืมชาติคือคนที่ขายทรัพยากรของบ้านเมืองตัวเองหั้นแหละ คนแบบบ่อิหยังว่าจั่งใด เขาเอิ้นว่าคนลืมชาติขายชาติน่ะ คือมันมีหลายอะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะ อันนี้คือออนบ่ได้ว่าหยัง อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ อ่ะ เว้าหลาย เดี๋ยวเป็นประเด็น อ่ะ เรื่องที่สองเนาะทุกคน ข้อความที่สองน่ะ คนลาวที่มาอยู่ไทยเป็นพวกคนลาวขายชาติ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ย พ่อเอ้ย แม่เอ้ย ทุกวันนี้ออนกะมีได้ มีเงินได้ มีเงินให้พ่อแม่ อ้ายเอื้อยน้องได้อยู่ดีกินดี ได้แบบมีเงิน อ่า สร้างห้องน้ำห้องใน สร้างวัดวาอารามอยู่ทางบ้าน กะเงินที่ออนได้จากประเทศไทยนี่แหละ ที่ครอบครัวได้นี่แหละทุกคน ออนหาได้ออนก็ส่งให้เพิ่น เพิ่นก็ได้ไปทำบุญทำทาน แล้วก็ไปใช้จ่ายในครัวเรือนเนาะ เป็นเฮ็ดให้แบบว่าเฮ็ดให้เงินเข้าประเทศตัวเองหั้นนะ อันนี้สำหรับออนบ่ได้คิดเลยว่าลาวลืมชาติหรือขายชาติ แล้วคนที่มาเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยอะ ออนเชื่อเลยว่าทุกคนน่ะบ่ได้คิดจั่งซั้นดอก เพราะว่าเขาตาสว่างกันเบิดแล้วเนาะ เขาสมองดี ความคิดดี แล้วที่อยู่คือออนอยู่ปัจจุบันนี้ออนบอกเลยว่าบ่มีไผที่มาด้อยค่าเฮา บ่คนไทยบ่ได้คิดว่าเฮาเป็นแม่บ้าน คือคนอื่นเขาเว้าว่า เออ คนลาวมาเป็นคนใช้ คนรับใช้ของคนไทย ล้างโถส้วม ล้างโถขี้โถหยัง โอ้ย คนไทยเขาบ่ได้คิดจั่งซั้น เขาคิดว่าเฮามาช่วยเหลือเพิ่น มาแบ่งเบาภาระเพิ่น บ่ได้คิดจั่งซั้นเลยจ้า บ่ได้คิดว่าเฮาเป็นขี้ข้า บ่ได้คิดว่าเฮาเป็นลูกน้องหรืออิหยังเพิ่น เพิ่นคิดว่าคนเฮาอะเป็นลูกหลานของเพิ่น เพิ่นดูแลเฮาดีมากๆเลย เป็นห่วงเป็นใย ไปไสมาไสกะซื้อหั้นซื้อนี่มาฝากให้ตลอด สำหรับออนที่อยู่ไทย ประสบการณ์ที่ออนอยู่ไทยสิบกว่าปีนะทุกคน อันนี้ออนบอกด้วยความจริงใจเลยว่า ออนนะบ่ได้คิดว่าตัวเองขายชาติหรืออิหยัง คิดว่าเฮ็ดดีแล้วเนาะ ที่แบบมาอยู่ในจุดนี้ และก็ถือว่าออนโชคดีหลาย อาจจะโชคดีกว่าคนจะว่า คนที่เว้าก็เป็นไปได้เนาะ เพราะว่ามีอยู่มีกิน มีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองเนาะทุกคน ที่สองเนาะทุกคน อ่า เรื่องที่สาม เวียกอยู่ประเทศลาวบ่อึด คนลาวไปไทยแม่นพวกลาวขายชาติ พวกลาวขายชาติ เวียกอยู่ลาวเฮากะมีบ่อึดดอก โดยอันนี้ยอมรับว่าเวียกอยู่ลาวบ่อึด แต่บ้านนอกคอกนาอย่างออนนะมันบ่มีเวียกเลย ยามนากะไปรับจ้างเขาดำนาบ่กี่มื้อเองกะแล้วเนาะ แต่คนที่เขาบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ประเทศลาว คือหนึ่ง ค่าแรงมันถูกเนาะ และก็ค่าครองชีพแพง ก็คือค่าแบบค่ากินค่าอยากมันแพงเนาะ เขาก็เลยบ่เลือก แล้วออนก็บ่เคยเลือก แล้วออนก็มีประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ไปเวียงแล้วเฮ็ดงานบ่ได้แล้วหนีมาไทยคือเก่าคือเดิมเนาะ เพราะว่าอยู่บ่ได้ เงินเดือนแปดแสน เอาติ เจ้าสิอยู่ได้บ่ กับข้าวกับน้ำก็ซื้อทุกสิ่งทุกอย่าง ดีแต่ว่าห้องบ่ได้เช่า น้ำ น้ำบ่ได้อันนั้นเนาะ ไปอยู่โรงงานบ่ถึงอันนั้น บ่ถึงเดือนเลย แล้วเงินเดือนในประเทศลาวก็ประมาณหนึ่งล้านสองแสนกีบ หรือปัจจุบันนี้ขึ้นให้แล้วหนึ่งล้านสามแสนกีบ หนึ่งล้านหกแสนกีบจ้า ถ้าเฮามาอยู่ประเทศไทย เฮาเฮ็ดอิหยังถูกต้องตามกฎหมาย เฮาอาจจะเสียหลาย แต่มันคุ้มค่ากับที่เฮาอยู่ เฮาอยู่บ่แม่นปีสองปี อยู่สี่ห้าปี บางคนสิบปี บางคนซาวปี หรือมีเอื้อยคนที่ออนรู้จัก อยู่เกือบสามสิบปีแล้วทุกคน มีเฮือน มีซาน มีรถถอกรถไถเป็นของตัวเอง มีแบบทุกอย่างที่เป็นของตัวเองอะ มีเบิดอะ ออนบอกเลยว่า คนที่เขามาอยู่ไทยอะ เขาโชคดีเนาะ คือเอื้อยนั่นเพิ่นว่าอีหลีเนาะ คือโชคดีแล้วหลายๆอย่างอะ หลายๆอย่าง แล้วคนลาวปัจจุบันนี้ออนยอมเลยว่า คนที่บ่ได้อยู่ในกะลาอะนะทุกคน บ่ได้อยู่ในคูกะปูอิหยังสักอย่างอะ เขาสิฉลาดขึ้น เขาสิรู้ว่า อ่า อิหยังมันแม่น อิหยังมันบ่แม่นเนาะ ที่สำคัญก็คือ ให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะทุกคน เฮาจากบ้านจากเมืองมาไกล เฮาก็คิดฮอดบ้านคิดฮอดเมือง ถึงอยู่ทางฝั่งนี้เพิ่นจะดูแลดี เพิ่นจะให้การต้อนรับดี ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่เฮาก็ยังคิดฮอดบ้านเมืองคือเก่าคือเดิมเนาะ บ่ บ่เคยลืม บ่เคยเปลี่ยนแปลงเนาะ เฮาก็ติดต่อกันสม่ำเสมอ ว่างๆ เฮาก็แบบวันหยุด ช่วงอยู่ฝั่งไทยอาจจะเป็นสงกรานต์หรือปีใหม่ เฮาก็อาจจะได้กลับไปเยี่ยมบ้าน กลับเอาเงินไปใช้อยู่ทางฝั่งลาวเนาะ เอาเงินเข้าประเทศลาวจ้า โอเคเนาะจ้า คลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ถ้าผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของออนได้เด้อเนาะจ้า ว่าออนน่ะเว้าถูกบ่ ว่าไผเว้าถูกกันแน่ มันควรเป็นจั่งใด ว่าลืมชาติกับบ่ลืมชาตินะมันเป็นแบบใดเนาะทุกคน โอเคเนาะ ออนก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้หลายๆ เด้อจ้า ไปแล้วจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ